สวัสดีครับวันนี้เป็นวิดีโอพิเศษนะครับที่ ถ่ายทอดทาง YouTube เท่านั้นนะครับ เพราะว่า <coughs> จะ เปิดให้ทุกท่านชม สิ่งที่ยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น อะไรนะ ต้นกล้าของ ไผ่ตรงนะครับไผ่ตรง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 ที่ชัยรงค์ซื้อมาเป็น ตุ้มรากเล็กๆนะครับ แล้วก็เอามาอนุบาลไว้นะครับ แล้วก็ค่อยหาที่ปลูกทีหลังนะครับอนุบาลไว้ก่อนนะครับ อนุบาลเนี่ยก็คือเอาใส่ปุ๋ย CF2 ไว้หนึ่งช้อนกาแฟนะครับ แล้วก็แกลบกับทรายแล้วก็ถุงขนาดห้านิ้วนะครับแค่นี้เองนะครับ ก็ เห็นไหมฮะ อันนี้พวกองุ่นที่อนุบาลไว้เหมือนกันนะครับกิ่งองุ่นเคียวโฮ CF2 กับถุงขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ไม่กลัวละเราจะมีต้นองุ่นเยอะละนะครับเพราะชัยลงทำไว้เยอะเลยเห็นไหมครับ ต้นองุ่นเคียวโฮเดี๋ยวรอมันแข็งแรงจริงๆก่อนเพราะว่าเคยส่งไปแล้วมันมีปัญหาด้านการขนส่งครับ อ่ามันไปถึงปลายทางแล้วมันตายนะครับ ก็เลยต้องอนุบาลให้มันแข็งแรงมากๆแล้วก็ค่อยแพ็คนะครับ กิ่งติดตากิ่งเสียบกิ่งอะไรก็ตามนะครับไปถึงปลายทางมีอันเป็นไปหมดนะครับ ระบบขนส่งของเรานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นมะเขือเทศ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวก มันเทศทั้งหลายตัวนี้ชัยลงกำลังปรับปรุงโรงเรือนอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยยังไม่ได้คลุมพลาสติก เพิ่งให้เด็ก คลุมวันนี้นะครับ นะครับหลายคนที่จะมาเที่ยวชมก็เลย ไม่ได้ชมไงครับก็เลย ยังเข้ามาชมไม่ได้เพราะไม่มีอะไรเลยนะมุ้งก็ยังคลุมไม่เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ให้ให้ดูความไม่เรียบร้อยนะครับ ทุกทุกครั้งจะเห็นมีแต่ความสวยงามนะครับวันนี้จะพาชมความไม่สวยงามนะครับ ระบบน้ำของชัยณรงค์นะใครอยากเห็นนะครับเป็น solenoid valve แล้วก็ควบคุมด้วยระบบ timer นะครับแล้วก็ พลังงานแสงอาทิตย์น่าจะอยู่ข้างบนโน้นนะครับ อันนี้น้ำสำรองนะครับ เตรียมไว้นะครับกรณีที่ว่าไฟดับอย่างเงี้ยนะครับก็ยังมีถังน้ำนี้ไว้อยู่นะครับ จะใช้ถังซีเมนต์เพราะว่ามันไม่แพงนะครับ เราใช้เฟล็กชิลแล้วก็มันก็ไม่รั่วละนะครับ อันนี้ที่เคยปลูกผักบุ้งผักอะไรเมื่อก่อนอันนี้รื้อหมดแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะ ปลูกใหม่ทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ เสา นี่ก็ทาสีใหม่นะครับเดี๋ยวทำใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่า พวกเหล็กทั้งหลายที่ใช้งานไปหลายปีแล้วมันค่อนข้างที่จะมีสนิมนะครับตอนนี้ก็เห็นไหมฮะ เนี่ยยังไม่เรียบร้อยอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวชมฟาร์มนะครับก็จะไม่เห็นอะไรเลยนะเห็นแต่โครงเหล็กเปล่าและจะผิดหวังกลับไปนะครับเพราะฉะนั้น ชัยณรงค์ฟาร์มที่แพร่ถ้าจะเปิดเนี่ยก็ต้องพร้อมก่อนแล้วก็จะประกาศบอก แฟนเพจทุกท่านนะครับ ว่าเราพร้อมแล้วนะนะครับมาชมได้นะครับแต่ถ้ายังไม่พร้อมนี่ชัยณรงค์ไม่กล้าเลยนะครับไม่กล้าบอกว่าเปิดนะมาชมมานั้นได้เลยนะครับ บางคนมา โดยที่ไม่บอกไม่กล่าวนะครับก็มาจอดรถแล้วก็มาถ่ายรูปอะไรประมาณนี้แล้วเรียกชัยณรงค์มามาถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยชัยณรงค์ก็ไม่ได้ออกไปหรอกเพราะว่า สภาพหน้าตาอะไรก็ไม่พร้อมอะไรสักอย่างนะครับ ก็อาจจะขุ่นเคืองใจกันบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับชัยณรงค์ไม่ถือนะครับเพราะว่าเราไม่พร้อมจริงๆเนาะเราไม่ได้ นะครับอันนี้ก็ปลูกไว้อันนี้ครับหญ้าเม็กซิกันนะครับปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์นะครับ เพื่อขยายพันธุ์นะครับ พวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เพาะไว้หลายอย่างนะครับ เร็วๆนี้ก็จะไปปลูกให้ที่กรุงเทพนะครับ เนี่ยต้นกล้าพวกเนี้ยนะครับจะไปปลูกให้ที่กรุงเทพเดี๋ยวไปดูที่กรุงเทพแล้วกันเนาะ นะครับต้นกล้าต่างๆนะครับ ก็ ตรงนู้นก็จะเป็นที่เก็บ ต้นกล้าต่างๆพืชพันธุ์ต่างๆที่ซื้อมา จากในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ ไม่ได้ ปลูกนะครับก็เลยเอามาลงเข่งไว้ก่อนนะฮะ ลงเข่งเนี่ยอันไหนที่ตากฝนเนี่ยก็จะมีปัญหาเลยยกตัวอย่างเช่นองุ่นไซมัสนะครับ เรียบร้อย ตากฝนโดนฝนทำลาย นะครับแต่พืชบางชนิดก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ อันนี้จำไม่ได้ว่าชื่อต้นอะไรบ้างนะครับ ดูต้นหูกระจงแล้วลงว่าจะมาทำร้านกาแฟแล้วก็ตอนซื้อมาต้นเล็กๆแล้วก็ปลูกใส่ถุงเล็กๆเห็นไหมฮะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ซี เอฟ สอง ลงไปปึ๊บ เลี้ยงมัน ปรากฏว่าต้นนะครับเดี๋ยวผมถอยให้ดู ดูความใหญ่โตสูงของมันนะครับของต้น หูกระจงนะครับ นะครับ เหมือนกับปลูกลงดินเลย นะครับเพราะว่าธาตุอาหารที่เขาได้จาก ซี เอฟ สอง เนี่ยมันมันเยอะนะครับมันมันมันพอดี นะครับทำให้เขาเติบโตสวยงามเป็นชั้นๆส่วนต้นยอนี่ก็จะ ติดลูกแล้ว ติดลูกแล้วนะครับแล้วก็โตมากคราวที่แล้วชัยณรงค์ก็ให้ดูว่าปลูกอนุบาลไว้ก่อนในถุงนะฮะนี่เลยอนุบาลไปแล้วฮะ ก็ปลูกอนุบาลในถุง ปรากฏว่าต้นใหญ่โตมากนะครับ ต้นใหญ่โต นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นใครที่อนุบาลพืชผักอะไรพวกนี้นะครับในเข่งในอะไรก็ตามใช้ ซี เอฟ สอง จะดีมากนะครับถ้าเราไม่ได้ลด ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทุกวันนะครับก็ อันนี้ฮะทุลงทุเรียนอะไรประมาณนี้นะครับต้นก็โตเลยเหมือนกับเอาไปลงดินเลยนะครับโตเท่ากันเลย นะครับเพราะว่าเรามีคุณค่าทางอาหารทาง ข้างล่างนะครับนี่นะครับเวลาเขาแตกยอดแตกอะไรมา ก็แตกยอดดีดีนะครับ อันนี้มะนาวทั้งหลายนะครับยังไม่ได้ลงไปสวนนะครับยังไม่ได้ลงสวน อันนี้ มาเบอรี่นะครับมันเบอรี่หวานอยู่ในเข่ง นะครับต้นโตแบบทะลุทลาย นะครับ นะครับอันนี้ใช้ ซี เอฟ สอง เหมือนกันนะครับ หน่อไม้ฝรั่ง เพาะไว้ ยังไม่ได้เอาไปไหน นะครับ พวก ชมพู่ ดาฮารีทั้งหลายนะครับ มาดูรีดาฮารีซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต นะครับยังไม่ได้เอาไปไหนเลย <laughs> อยู่ในเข่งเหมือนเดิม นะครับ มะนาวนะครับแล้วก็อะไรนะเนี่ย ละมุดนะครับ วันก่อนยังเป็นถุงอยู่เลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวชัยลงต้อง ขอเวลาในการ สำรวจ ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะอย่าลืมกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะขอบคุณครับ